เอาข้ามมาดูพี่ใหญ่ฝั่งนี้ครับ เอาหินมาแต่ว่า เหลือกี่คันเนาะ
บ่กิน โอ้
มีน้ำแก๊กฮวยมาให้ด้วย <laughs> โอ้เทได้ไหมนั่นน่ะ <laughs> หักแล้วมั้งเนี่ย โอ้เจโสสั่งมาครับ สั่งมาเพื่องานนี้10 ล้อบรรทุกอ้อย แต่วันนี้เอาหินมาร่วมทำบุญ ที่วัดวัดตะโก นี่ครับ ท้ายนี่ขูดไปเลยครับเนื่องจากต่อยาวครับ ต่อยาว นี่เทลำบากหน่อย ปกติเทอ้อยเขาเทเขาดัมเองหรือเปล่า
ไม่ลิฟ
อ๋อ
แมคโคร โคอีก
แล้วพอมาอย่างนี้ก็เลย ลำบากหน่อยอ๋อ
ลำบาก
เนี่ยเราอยู่กับคนที่เขาอยู่กับ10 ล้อบรรทุกอ้อย ยกเอาแบบล้อลอยเลยได้ไหมอ่ะเสชา เอาแบบล้อหลังลอยเลยได้ไหม ทำได้ไหมเนี่ย <laughs>
ชากชาก
เอากระชาก เอากระชากเอา พอแล้วป่ะ
ยังไปไหม
เอากลับป่ะ อ๋อขยับฟัง
ถ้ามีรถไถเนี่ยพอดีเลยเกรดนี่
ถ้ามีรถไถให้รถไถขึ้นไปนู่นแล้วก็เกตลงมาได้ไหม
ได้มีรถไถ
เนาะ
เอก พอ
เพิ่งรู้ว่าท้ายบรรทุกอ้อยเมื่อมาบรรทุกหินเนี่ยมันลำบากขนาดนี้เนาะ
ทำไมจำเป็นไม่ต้องเอามา
<laughs>
เอาปูนมาดีกว่า
อันนี้ถือว่าเป็นการทำบุญที่ลำบากไหมเนี่ย
พอ
ไอ้เจชา
ครับ
ถือเป็นการทำบุญที่ลำบากไหมเนี่ย โอ้เรียบดีเหลือเกินนะเนี่ยดูดิครับ ดูเลยครับ
เนี่ยถ้าเอาไปเทกินคลุกนี่เลยดิ
เนี่ย ฝีมือนะนี่ขั้นเทพเลยนะเนี่ย ต้นไม้ด้วยลูกพี่ดูด้วย
มาแล้วเดินเตะ
ยังเหลือยังเหลือ ยังเหลืออีกนั่น
แล้วไกลอยู่
ไปขึ้นไป
อยู่
เอาละคันก่อนหน้านี่เทเหมือนกันบ่
เหมือน เทเหมือน
เทเหมือนเลย บ่ยากแบบนี้เห็นบ่
อันนี้มัน
เจนี่ก็เนี่ยคลายมันขึ้นคลายอยู่
นี่น่าจะเป็นการทำบุญที่ลำบากที่สุดแล้วเนี่ย
นี่การล่างจมมือพ่อเลย กิโลรถตะปูนุ่มปู แต่ก็น่าสนอมหลังที่เราเดี๋ยวที่โอ้อะไรที่เจ้าวิ่งเลย เจ้า
โอ้ ดันเดี๋ยวมื
งานหน้าถ้ารู้ว่าปิดหีบแล้วถอดท้ายออกเด้องานหน้าเด้อ
ไม่ไหวเลยครับตรงใจ บอกให้คนปูนนะเอาไปคนปูน
อ๋อ
แบกลงได้เนาะ
เหลือกี่คันเนี่ย
รอเรือคันหนึ่ง
เหลือคันหนึ่ง เดี๋ยวมารอดูอีกคันหนึ่งครับว่าจะลำบากเหมือนกันไหม เขาบอกว่ายิ่งลำบากเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้บุญมากเท่านั้น
ใช่แล้วใช่
เอาบุญมันยากอ๋อ
อ๋อเวลาเราบรรทุกอ้อยไปโรงงาน ไม่ได้ดัม
ล็อกเบรก
เขาก็จะดัมทั้งรถเลยบอก
ไม่ขึ้นลิฟต์
ก็นั่นแหละ ไปทั้งรถเลย
แล้วแมคโครก็โกย
เคยมีโซ่ขาดหงายท้องไหม
นานๆจะมีที
อ๋อ นานๆจะมีที
น้ำเย็นมอไซค์
อะไรนะ อ้าวเกือบเหยียบมอไซค์อีกงานเกือบจะเข้าอีก
เหลือนิดเดียวเองอะรอน่ะ
คันต่อไปมาแล้วครับ ทีมงานมาจากไหนเสียชา
ครับ
ทีมงานเสียชาใช่ไหม
เจโสทีมงานเจโส
นี่บอกเจโสคนนี้บอก
โอเคใหญ่ ใจสปอร์ต
แกมีรถตัด มีรถตัดกี่คัน
คันเดียว
รถตัดคันหนึ่ง
โอ้พลังช่างโยกันไปครับ
ควันดำปีมาเลยครับ นี่มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ เอา นี่ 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 อย่าเหยียบเจนะไม่ได้เงินเดือนนะ เดี๋ยวไปได้ติดต้นไม้ พื้นที่ก็ค่อนข้างจำกัด ต้นไม้ลูกพี่ต้นไม้ โอ้ยเกือบไป อ้าว เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนคนขับเลยครับ
นู่นนะแกฟันเล่นโย
รถปกติเสียชาด้วยประจำการคันนี้ป่ะเจ๊
นี่แหละครับ
อ๋อ
นี่แหละคนขับ
เกือบไปครับกระจกมองหลัง
ปล่อยพลังช่างโยหน่อยเด้อ ปล่อยพลังช่างโยหน่อย
พอลูกน้องว่าเจ๊ได้เจ้าแกเจ้าพิรุธเรื่องน้ำ มวยที่ไหนกูเลยเจ๊ได้เจ้าแกเจ้าพิรุธ
ท้ายมันยาวเท่ากันไหมพี่ ท้ายมันยาวเท่ากันไหมเนี่ย
แต่มันตัวแต่ไอ้ตัวนั้นมันจะเป็นทรงมันทุกมันยาวกว่า
ไม่กินด่านเยอะ
ตัวนั้นเป็นทรง
มันไม่ขึ้น
เฮ้ยอย่านะอย่าประมาท
ด่านเยอะอะไรมีด่านเดียว
ไหนด่านไหน
ด่านประสาท มาด่านเลย
ก็นั่นแหละ
ก็มีแค่ด่านเดียว
มีบางจุดก็มีซุ่มก็มี
บ้านด่านนะมีด่านเดียว
เออใช่ใช่ใช่
มุกโจ้โจ้
โอ้ควันดำดีเหลือเกิน สงสัยต้องโกยอีกมั้งเนี่ย
สายมันยาวไง
โอ้เหลือตั้งเยอะเลย เอาไปอีก
ลมหมด
อ๋อลมหมด
เบรกเล่นจนลมหมด
เพิ่งเห็นนะเนี่ย เพิ่งเห็นเทแล้วก็เกรดพร้อมเนี่ย เทแล้วเกรดพร้อมเลยเนี่ย
นี่ลงหินคลุกติดต่อได้ไม่ต้องดันหรอก
รถเกรดไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องดัน
นี่เทปุ๊บเกรดพร้อมเลยครับ
เริ่มไกล
หมดเลย เราถึงได้จะบาร์พุ่งเลย
ลมหมด
ดักไม้ไว้
หลวงพ่ออย่าตกใจนะครับ เบิ้ลเอาลมครับ
ลื่นได้ยังไง
โอ้โห
อยากดู
เดินหน้าหน่อยเดินเลย
นี่เทพร้อมเกรดเลย โอ้เอกเอกเอก
แล้วหมดแล้ว
เทพร้อมเกรดครับ น่าจะเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยนะเนี่ย
ติดต่อได้ครับ
ใจมุกลูกพี่หลัง
มากัน3คันนะ อีกคันจอด เทแล้วไปจอดแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว